นี่ครับตั๊กแตนต่อยมวย เห็นไหมครับ แต่วันนี้เราไม่ได้พามาดูตั๊กแตนต่อยมวย เราพามาดู ดักแด้ นี่ ดักแด้หนอนชีเมดโจได ที่มันชอบกินต้นชวนชมนะครับ นี่ ผมผมเก็บไว้ตั้งแต่ มันยังเป็นหนอนตัวใหญ่ๆนะ นี่ ยังมีขี้มันอยู่เลย ตอนนี้มันเป็นดักแด้ได้ สองวันละ ผม ใส่ตะกร้าไว้นะ ผมจะดูพัฒนาการของมัน แล้วเดี๋ยวถ้ามันเป็นผีเสื้อแล้ว ผมอยากจะรู้ว่ามันเป็นผีเสื้อตัวใหญ่แค่ไหน ปีกสีอะไรสวยไหมนะ เดี๋ยวมาติดตามดูกัน วันแล้วนะครับ มาดูกันว่า ดักแด้ เป็นตัวหรือยัง ตายหรือยังวะ ยังไม่ตายนะครับ เห็นหรือเปล่า ยังไม่ตายนะครับ ห้าวันผ่านไปแล้วนะ ไว้ที่เดิม เอาใบไม้ออกก่อน นี่นะครับจะได้เห็นชัดๆยังไม่ตายนะ นี่นะ โอเค เดี๋ยวมาตามดูต่อ ว่าจะเป็นผีเสื้อลายสีอะไรสวยไหมนะครับ อ่า มาตามดูต่อนะครับ ผีเสื้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบสามวันแล้ว ตอนนั้นห้าวันเนาะห้าวันก็ยังไม่เป็นตัว ตอนนี้สิบสามวันแล้ว มาดู แสงมันส่องนะ เห็นไหม เห็นตัวไหม เห็นตัวไหม นี่ เขาออกมาจากนี่แล้วนะ ดักแด้ นี่ คาบเขา แล้วเราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ ตัวนี้ก็เดี๋ยวตามต่อว่าจะ จะออกมาเป็นลายไหน แต่ตัวนี้ออกมาแล้วนะ อย่างนี้ถ้าผม จำไม่ผิดน่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะ ลายสวยอยู่นะเนี่ย สวยนะครับ ตัวใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวไงผมไม่นี่แล้ว ผมอาจจะปล่อยมันนะ หรือว่าจะสตาร์ฟเก็บไว้ก็ คอยดูอีกทีแล้วกัน ขอบคุณครับที่ติดตามชม